นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มหนี้นะครับ เพิ่มหนี้ก็มี 2 แบบเหมือนกันครับ เพิ่มหนี้จาก invoice ก็คือเรามากด customer debit note ตรงนี้ได้เลยนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือเลือกสมุดรายวันผมยังไม่ได้ทำอีกแล้ว โอเคนะครับกับอันที่ 2 คือเรามาเพิ่มหนี้ที่ manual ตรงนี้ ในกรณีปรับมูลค่า แต่คราวนี้ผมล็อกนะครับ โปรแกรมล็อก คุณจะต้องเพิ่มหนี้จากสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อนจะเพิ่มหนี้ได้ ผมจะต้องไปทำ journal เดี๋ยวผมหา journal ไม่เจอแล้ว setting accounting journal ตะกี้นี้ CN ก็ลืมสร้างเนาะโอเค สมุดรายวันเพิ่มหนี้โอ้ไม่อยากสร้างเลย ก็จะเป็น type sale นะครับ เป็น DN เป็น debit note นะครับ ไม่มีอะไรมากปุ๊บกด save เอาละผมได้แล้ว ต่อไปเพิ่มสมุดรายวันลดหนี้ อันนี้ CN นะครับ ก็เป็นเซลล์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น CCN อ่าฮะ สร้างไป โอเค เรามาทำลดหนี้นะครับ <coughs> ลดหนี้จาก credit note เพิ่มหนี้จาก credit note ไม่ได้นะครับ โอเค เราก็มาเป็นสมุดรายวันเพิ่มหนี้ <coughs> ทดสอบนะครับ เราก็สร้าง debit note ขึ้นมา เสร็จปุ๊บแล้วก็จะปรับปริมาณปรับมูลค่า ตอนนี้การเพิ่มหนี้ทำได้แค่เกี่ยวกับปริมาณนะครับ มูลค่าไม่ได้ โอเค อันนี้ก็คือเพิ่มหนี้จากสินค้า ก็พิมพ์ไปเลยครับ ส่งที่จริงก็ต้องส่ง 4 ชิ้นอะไรพวกพูดผิด เพิ่มหนี้อีก 1 ชิ้นนะครับ 128 บาท validate ไปนะครับ ได้ debit note เพิ่ม พอได้ debit note เพิ่มเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาแก้ไขใบวางบิลสมมุตินะ อันนี้ผมเคสสมมุติไว้ ก็ยัง unlock อยู่นะครับ ผมก็เพิ่ม DN มาอีก 1 ใบปุ๊บ แล้วก็ save อ่ะครับ ฉะนั้นใบวางบิลนะครับ เราก็สามารถมีทั้ง invoice ปกติทำ DN ได้ แล้วก็ CN ที่ผมไม่ได้ลืมขี้เกียจแก้ journal นะครับ มีทั้ง reference ใบ invoice กับ key manual ที่ปรับมูลค่านะครับ เกี่ยวกับ DN ก็จบเพียงเท่านี้ครับ